ชายปริศนาผู้ที่มีรอยแผลเป็นไฟไหม้ชายคนนี้นะครับน่าจะเป็นชายที่โคตรสำคัญเลยนะครับขนาดคิดนั้นถึงกับขิงเลยแหละครับว่าเขานั้นนำหน้าลูฟี่อยู่นะครับทั้งที่พี่ฟี่ของเรามีทั้งนิโคโรบินมีทั้งโพนิกิฟสามก้อนแปลว่าไอคนคนนี้เนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับชายคนนี้กันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนะครับถ้าพูดถึงเป้าหมายสูงสุดละกันนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้ที่มีการถูกวางเอาไว้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับก็คือการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เข้าใกล้เต็มทีแล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักๆของเรื่องในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเน้นนะครับก็คือการไล่ล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชอย่างเต็มรูปแบบแล้วซึ่งล่าสุดนะครับก็มีเบาะแสใหม่นะครับก็คือเป็นเบาะแสแหละครับว่ามีชายคนหนึ่งนะครับผู้ที่มีรอยแผลเป็นนะครับเป็นแผลไฟไหม้ชายคนนี้นะครับมีความสำคัญต่อเรื่องมากๆและเป็นกุญแจสำคัญด้วยนะครับในการจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชซึ่งประเด็นนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ชายผู้มีแผลคนนี้เนี่ยโอกาสจะเป็นใครนะครับเพราะว่ามันก็สามารถเป็นตัวละครที่เราเคยพบเจอมาแล้วหรือเป็นตัวละครนะครับที่ใหม่เลยก็ได้วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงชายคนนี้นะครับและความสำคัญของชายคนนี้ว่าชายคนนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญต่อเรื่องแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่าถูกปูมาเลยแหละครับว่าขนาดลูฟี่นั้นนะครับมีโพนิกิฟทั้งหมดสามก้อนนะครับยังตามหลังคิดนะครับที่รู้นะครับถึงชายปริศนาคนนั้นนะครับแปลว่าชายปริศนาคนนั้นต้องมีความสำคัญมากๆนะครับและหากพบเจอนะครับและได้ข้อมูลจากชายคนนั้นเท่ากับว่านะครับโอกาสเข้าใกล้วันพีชนั้นนะครับมันย่อมสูงนะครับกว่าที่ทุกคนคาดคิดแน่นอนแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องพูดก่อนว่าความรู้เดิมๆของพวกเราเลยเนี่ยการจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นนะครับมันมีปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยที่กลุ่มหมวกฟางนั้นก็เข้าใกล้สุดๆเลยเป็นเพราะว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับมีตัวละครติดบั๊กโคตรเทพในเรื่องอยู่นะครับก็คือนิโคโรบินนะครับติดบั๊กที่ผมหมายถึงเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งนะครับเรื่องการต่อสู้แต่ติดบั๊กเรื่องที่ว่านิโคโรบินนั้นสามารถอ่านโพนิกรีฟได้ซึ่งความสามารถอ่านโพนิกรีฟของโรบินนั้นเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะการจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มแปดไปนะครับอุ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเกาะสุดท้ายนะก็จะเดินตาม log pose ไปนะครับเดินเรือไปเลยมันไม่ได้นะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเมื่อไปถึงนะครับเข้าใกล้เกาะสุดท้ายแล้วนะครับไอ้ log pose เนี่ยมันจะไม่ล็อกเส้นทางเกาะต่อไปแล้วนะครับเพราะเข็มเนี่ยมันจะวนไปมานะครับยั้งนะครับกับคนเมาผึ้งสายเขียวนะครับจึงทำให้นะครับหากจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นนะครับผลทางเดียวเลยก็คือรวบรวมโพนิกิฟสี่ก้อนนะแล้วก็นะครับให้คนที่อ่านนะครับโพนิกิฟได้อย่างนิโคโรบินนั้นอ่านแหละครับว่าเออเส้นทางเนี่ยในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นจะไปเส้นทางไหนนะครับจึงทำให้ความแรงของนิโคโรบินมันสุดๆอย่างที่ผมพูดไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งทหารเรือต้องการชิงตัวนิโคโรบินมาหรือแม้กระทั่งนะครับจักรพรรดิคนอื่นนะครับอย่างบิ๊กมัมไคโดนั้นก็อยากจะได้นิโคโรบินมานะครับเพื่อทำการอ่านโพนิกิฟให้กับตนเอง จึงทำให้นะครับถ้าแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ากลุ่มโจรสลัดที่มันใกล้เคียงนะครับในการไปเกาะสุดท้ายมากที่สุดแล้วก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแต่ล่าสุดนะครับแหมพี่คิดของเรานั้นนะครับบอกมาเลยแหละครับว่าเขานั้นมีเบาะแสนะครับกับชายเนี่ยที่มีรอยแผลเป็นไฟไหม้อยู่นะครับแล้วก็ขิงใส่ลูฟี่เลยแหละครับว่าเท่ากับว่าเขาในตอนนี้เนี่ยก็นำเนี่ยพวกลูฟี่อยู่นะจึงทำให้นะครับปริศนาไอ้ชายคนที่มีแผลคนเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับคิดดูแล้วกันว่าความสำคัญกว่านิโคโรบินเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรนะครับที่แรงมากๆเลยนะสำหรับชายคนนี้จึงทำให้คนนั้นก็เลยมุ่งเป้าไปเลยครับสองตัวละครหลักๆเลยที่มีแผลไฟไหม้ที่พวกเราคิดไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านของซาโบนะครับแล้วก็ทางด้านของคูซันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาพูดวิเคราะห์ละกันนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากแค่ไหนหรือจะเป็นตัวละครใหม่เลยเริ่มต้นที่คนแรกก่อนดีกว่านะครับสำหรับซาโบแป๊บอัคคีนะครับไม่ใช่เขามีฉายาของตนเองใหม่แล้วนะครับก็คือซาโบจักรพรรดิเพลิงนั่นเองนะครับสำหรับที่ซาโบจักรพรรดิเพลิงของเรานั้นเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่หลายคนคาดเดาว่าหรือจะเป็นคนที่มีรอยแผลเป็นหรือเปล่านะครับสำหรับคนคนนี้ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงนะครับคุณลักษณะเนี่ยมันใช่แต่ถ้าถามว่าเป็นชายที่คิดกล่าวถึงหรือเปล่าผมแทบมั่นใจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับว่าไม่ใช่ซาโบแน่นอนนะหลายคนสงสัยว่าเออเอ็งไปมั่นใจอะไรอย่างแรกเลยนะครับข่าวเกี่ยวกับซาโบกับลูฟี่นั้นเป็นพี่น้องร่วมสาบานนะครับข่าวนี้เนี่ยมันแพร่ไปทั่วโลกแล้วแน่นอนจึงทำให้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่คิดนั้นจะมาขิงนะครับเรื่องชายที่มีรอยแผลเป็นกับลูฟี่นะครับบอกเอ็งไม่รู้จักเหรอในเมื่อไอ้ชายคนนี้นะครับถ้าหากเป็นซาโบจริงๆมันก็คือพี่น้องร่วมสาบานกับลูฟี่ก็เลยทำให้สามารถตัดไปได้ง่ายๆเลยนะครับว่าไอ้ชายที่มีรอยแผลเป็นคนเนี่ยที่มีข้อมูลเกี่ยวกับวันพีชเยอะๆเนี่ยไม่น่าใช่ซาโบแน่นอนนะครับสามารถตัดไปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับด้วยความที่ว่านะครับคิดมันขิงไงว่านะครับมันนั้นล้ำหน้าไปกว่ากลุ่มหมวกฟางใช่ไหมมันไม่น่าจะแบบว่ามันโง่อะไรถึงขนาดที่ว่าเอ้ยฉันเนี่ยรู้จักพี่ชายของแกนะพี่ชายของแกรู้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแล้วมาขิงใส่ลูฟี่นะครับแหมมันคงเป็นอะไรนะครับที่ซื่อบื้อมากๆเลยสำหรับกัปตันคิดส่วนคนต่อไปนะครับที่หลายคนสงสัยนะครับอย่างคุซันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคุซันหรืออาโอคิยิเนี่ยที่พวกเราคุ้นเคยนั้นเป็นอดีตพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับซึ่งคนนี้ถามว่าเข้าเขากว่าซาโบไหมอันนี้ผมว่ามีโอกาสมากกว่าแต่ก็ไม่ได้โอกาสเยอะแยะมากมายอะไรนะครับเป็นเพราะว่านะครับคุซันนั้นเป็นอดีตทหารเรือก็จริงหลายคนจะมองว่าเฮ้ยคุซันเป็นถึงพลเรือเอกนะอาจจะรู้ข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับวันพีชเยอะก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นพลเรือเอกนะครับข้อมูลพวกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยถึงทหารเรือสักเท่าไหร่ด้วยความที่ว่านะครับรัฐบาลโลกนั้นจะเป็นฝ่ายที่ปกปิดข้อมูลที่สำคัญมากกว่าส่วนชายที่เริ่มมีแผลรอยเป็นไฟไหม้เนี่ยถามว่านะครับโอกาสเป็นคูซันเยอะไหมนะครับโอเคมันก็เยอะนะเพราะคูซันนั้นมันก็มีรอยแผลเป็นใช่ไหมด้วยความที่ว่าพ่ายแพ้ต่ออาคาอินุมา ซึ่งแน่นอนนะครับจึงทำให้โอกาสคูซันนั้นมันก็ยังพอมีอยู่นะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับก็คือการที่คูซันนั้นเข้าร่วมเป็นพันธมิตรนะครับกับกลุ่มหนวดดำนั้นนะครับหนวดดำไม่ได้เป็นคนโง่นะทำไมการหนวดดำนั้นถึงยอมเป็นพันธมิตรนะครับกับคูซันนะครับจึงทำให้โอกาสที่คูซันนั้นนะครับจะล่วงรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นมันก็เลยมีโอกาสเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับผมเลยคิดว่านะครับโอกาสเป็นเขาเนี่ยมันก็สูงและการที่เขานั้นเคยเป็นทหารเรือนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าจริงๆทหารเรือมันไม่ได้รู้ข้อมูลมากมายอะไรหรอกแต่ว่าบางทีแล้วเขานั้นอาจจะไปรู้บางสิ่งบางอย่างนะครับจึงทำให้เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพ่ายแพ้ต่อไคนูนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลยทำให้เขานั้นนะครับเลิกในการเป็นทหารเรือและเข้าไปเป็นนะครับก็คือฝั่งของโจรสลัดแทนที่เรียกว่าโจรสลัดได้หรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้เต็มปากนะเป็นว่าเป็นพันธมิตรกับโจรสลัดละกันซึ่งสิ่งสิ่งนี้นะครับจึงทำให้นะครับโอกาสคูซันมันเลยสูงไงว่าพี่แกนั้นอาจจะรู้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างก็ได้เลยทำให้เลือกเส้นทางเดินของตนเองนะครับแต่นะครับแต่ว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วผมยังให้น้ำหนักนะครับเป็นตัวละครใหม่มากกว่านะครับเพราะว่าตัวละครที่พูดมาไม่ว่าจะเป็นคุซันนะครับหรือทางด้านของซาโบนั้นล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครที่พวกเรารู้จักกันแล้วและเชื่อว่าการที่อาจารย์โอดานั้นเปิดประเด็นปมใหม่เกี่ยวกับชายคนนี้มานะครับไม่น่าเล่นตัวละครเดิมจากประวัติที่อาจารย์โอดานั้นเคยกล่าวมานะครับเพราะเห็นในหลายๆครั้งเมื่อมีการเปิดปมนะครับเกี่ยวกับตัวละครใหม่นะครับที่มีความเชื่อมโยงกับปริศนาใหม่อาจารย์นั้นก็มักจะเพิ่มนะครับตัวละครใหม่มาทุกครั้งและเชื่อว่าคนนี้ก็ยังเป็นตัวละครใหม่เหมือนเดิมจึงทำให้นะครับโอกาสจะเป็นคูซันหรือซาโบนั้นโอเคคูซันจะมีโอกาสมากยิ่งกว่านะครับแต่นะครับโอกาสผมว่ามันก็ไม่ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นควรจะเป็นตัวละครใหม่มากกว่ากับชายปริศนาคนนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าไอ้ชายปริศนาคนนี้ไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวมีการเปิดเผยแน่นอนนะครับไม่นานเกินรอของผมเนี่ยก็คงประมาณร้อยตอนนะแต่มันก็ไม่นานไงสำหรับวันพีชเพราะว่าเราดูมาเป็นพันตอนแล้วนะครับและเพื่อนคิดว่าเป็นตัวละครเก่าหรือตัวละครใหม่นะครับลองคอมเมนต์มานะครับอันนี้เนี่ยผมมาพูดแล้วกันถึงความสำคัญนะครับของชายคนนี้ความสำคัญที่ผมบอกไปแหละครับว่าขนาดลูฟี่นั้นมีโรบินมีโพนิกิฟสามก้อนยังโดนคิดขิงเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับนำหน้าลูฟี่ไปแล้วนะครับจึงทำให้นะครับไอตัวละครตัวนี้มันต้องโคตรสำคัญจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบอกเส้นทางในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลหรือเงื่อนไขนะครับในการปลดล็อกสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเชื่อว่าชายคนนี้นั้นต้องมีความสำคัญมากๆและสิ่งหนึ่งเลยผมสงสัยว่าแล้วคิดเนี่ยมันไปรู้ได้ยังไงว่าชายคนนี้มีความสำคัญขนาดนี้แต่ว่าไอคนนี้เนี่ยเปิดมาในอนาคตยังไงก็แรแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันคิดว่าใครนะครับคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอเกี่ยวกับการวิเคราะห์เรื่องราวตรงนี้นะครับว่าโอกาสมากน้อยมากแค่ไหนนะครับสำหรับตัวละครที่คุณสงสัยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ